เหล็กที่บางทีเราเห็นเป็นแท่งสำเร็จแล้วเนี่ยแต่จริงๆขั้นตอนที่มันจะทำออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยมันต้องเกิดจากการเผาการตีให้มันเกิดลวดลายให้มันเกิด texture ต่างๆเนี่ยมันเป็นงานที่เกิดจากการต้องประดิษฐ์ขึ้นมาเหมือนกับช่างวาดภาพก็ต้องค่อยๆนั่งทำอย่างเงี้ยครับ ก็คืออันนี้แหละเป็นคุณค่าทางจิตใจ ร้านอิตาลีของ JNC นะครับต้องเท้าความกลับไปตั้งแต่รุ่น อากงของผมอากงเขาเป็นช่างประตูเหล็กช่างเหล็กดัดเขาก็ฝึก ลูกๆเขาให้ทำงานเหล็กงานประตูมาตั้งแต่นั้นเขาต้องเอาเหล็กเส้นเนี่ยมานั่งดัดเป็นลายเทพพนมเป็นลายดอกจันเป็นลายอะไรที่ลูกค้าต้องการเพราะฉะนั้นยุคสมัยพอตอนหลังละถ้าให้มาทำอย่างนั้นผู้ประกอบการคงจะไม่ไหวป้าผมเขาก็คิดว่าจะทำยังไงถึงจะทุ่นเวลา ของช่างได้เยอะเขาก็เลยดัดเป็นชิ้นงานสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ จำหน่ายให้ช่างดีกว่าแล้วก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนคนก็ยุคโบราณก็เริ่มอาจจะเปลี่ยนวัยรุ่นวัยรุ่นอาจจะไม่ได้ชอบงานแบบนั้นแล้วก็จะเน้นงานที่เรียบแต่ว่ามีดีไซน์การเวลามันก็เปลี่ยนไปลวดลายก็เปลี่ยนไปเราก็ต้องตอบสนองให้มัน ครอบคลุมได้ สำเร็จรูป มีเยอะแต่ว่าความต้องการของคนก็ยังเยอะกว่าความต้องการคนมันไม่มีที่สิ้นสุดครับลูกค้าบางท่านเขาเห็นประตูของเขาบานหนึ่งเนี่ย มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเขาต้องการที่จะหานกหรือหงส์ที่เป็นงานเหล็กเนี่ยมาใส่ในประตูบานนั้นของเขาเขาก็จบงานไม่ได้ ช่างก็พยายามบอกให้เขาดัดตัวนั้นตัวนี้มาใส่ลูกค้าก็ยังไม่ชอบสุดท้ายลูกค้าก็ต้องมาเลือกชิ้นงานของเราเนี่ยมาค่อยๆวางเอาตามที่เขาต้องการสุดท้ายเกิดเป็นผลงานที่มีชิ้นเดียวในโลกแล้วก็ของบ้านเขาอันนั้นแหละครับที่ งานเหล็กเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการเขาได้ เหล็กอิตาลีจริงๆแล้ว เขาเรียกว่าเป็น wrought iron เป็นเหล็กที่มีคาร์บอนในตัวมันต่ำมากคำว่าคาร์บอนในตัวมันต่ำก็คือสนิมมันจะไม่กินเนื้อก็คือจริงๆมันจะทนกว่าเหล็กทั่วไปอย่างเงี้ยครับเราใช้เหล็กตัวนี้มาทำในการดัดชิ้นงานขึ้นมาแล้วมันก็เลยทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้นคือถ้าเราเอาเหล็กตรงๆมาวางเรียงกันมันก็จะเป็นแค่เหล็กตรงๆมันไม่มีความอ่อนช้อยงานเหล็กอิตาลีเนี่ยต้องใช้งานดัดตัดเผาไฟเพื่อให้มันเกิดลวดลายอันนั้นขึ้นเขาจะต้องดัดให้มันโค้งคือม้วนให้เยอะที่สุดเท่าที่พอทำได้อย่างเงี้ยตรงนี้แหละครับที่มันยากช่างหลายท่านนะ พอทำเสร็จปุ๊บตกม้าตายตรงสุดท้ายถึงแม้ลวดลายประตูจะสวยแค่ไหนนะครับแต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างที่มันไม่เข้ากันเนี่ยก็ทำให้งานตัวนั้น drop ลงมาได้เยอะเช่นบานพับประตูหรือว่ากลอนประตูพวกนี้ควรจะต้อง match กับชิ้นงานนั้นด้วยคือชิ้นงานเป็นเหล็กแต่สุดท้ายใช้มือจับเป็นสแตนเลส สีก็ไม่เข้ากันแล้วถึงแม้จะทำสีให้มันเป็นสีดำคล้ายๆกับเหล็กแต่ก็ มันลวดลายก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกชิ้นส่วนของงานพวกนี้จะต้อง match กันทั้งหมด อีกสิ่งที่สำคัญที่สุดของงานเหล็กก็คืองานทำสี สีไม่ได้มีแค่สีขาวสีดำนะครับ เหล็กของเราเนี่ยจะ มีสีที่เรียกว่าสีปัด เอาไว้ปัดเพื่อให้มัน เกิด texture ขึ้นมา เหมือนว่าเป็นงานโบราณแล้วผ่านกาลเวลามาแล้วมันเกิดสนิมขึ้น แต่จริงๆไม่ได้เป็นสนิมนะครับ เราปัดเพื่อให้มันดูว่าเหมือนว่าเป็นสนิม ก็มีหลายหลายสีสนิมอีก สนิมของทองเหลืองเป็นสนิมสีเขียวๆฟ้าๆสนิมของงานเหล็กทั่วไปเป็นสีแดงๆส้มๆ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความชอบว่าเขาอยากได้สนิมของอะไร สิ่งที่มันสำคัญกว่าการซื้อขายก็คือมิตรภาพเนี่ยแหละครับ ของเรามีความจริงใจในการแนะนำเขา ตัวนั้นไม่ดีอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะใช้แบบนี้นะอะไรเงี้ย ลูกค้าหลายท่านนะครับ บอกว่า อุ้ยทำไมเพิ่งมาเจอร้านนี้นะ เขาจบงานไม่ได้เลยเขาพยายามทำอะไรให้ลูกค้าแล้วแต่ก็ไม่จบเพราะว่าลูกค้าบอกยังขาดตัวนั้นตัวนี้ไปพอเขามาที่เราเนี่ยเขาหาตัวนั้นสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการได้เนี่ย แล้วเขาจบงานได้เนี่ยแหละคือความประทับใจของเรา